สิทธิ์
ติดอยู่คลองหลวงค่ะ
เนี่ยตอนนี้สิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลคลองหลวง
ใช่
เนี่ยตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลคลองหลวงแต่ว่าโรงพยาบาลคลองหลวงเขาไม่รับอะครับเขาบอกให้ไปรักษาที่สายไหมนะครับ เนี่ย
ถ้าสมมุติว่ารักษาก็คือรอแต่ไม่รู้เมื่อไหร่
คือเขา จริงๆอยากให้เขามาดูก่อนแต่ว่าเขาไม่รับทีนี้เขาให้ออกมาไม่รับใช่ไหมให้ไปที่สายไหม
ใช่ ใช่ค่ะเขาบอกให้ไปเขต
โอ้
นี่มันเกิดน้อง
สายไหม
เวรกรรมจริงจะไปเขตสายไหมจะไปไหนวะเนี่ย
หนูก็อยู่ซอยข้างๆค่ะที่
นี่เขาขับรถมาจากมงกุฎวันนั้นนี่60 โลนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องพูดรู้เรื่องมั้ยไหมครับเนี่ย
น้องเบลอค่ะตอนนี้ น้องเบลอคุยไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ตัวร้อนร้อนตลอดเวลาหนูเข้าไป เขาส่งให้ สิทธิ์เขาไปอยู่ที่นี่ค่ะแล้วหนูไปที่สายไหมไปสายไหมเสร็จคือเขาก็ให้ส่งมาที่นี่พอมาสิทธิ์ของตัวเองเขากลับไม่รับค่ะเขาบอกว่าให้ไปตามเขตสายไหมบ้านอยู่สายไหมก็ต้องรักษาสายไหม
ครับ เอาจะสายไหมได้ไงในเมื่อสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่นี่แต่เขาไม่ดูแลให้เขาปิดประตูใส่เลย
โอ้ย
ใช่ค่ะแล้วหนูบอกรักษาเบื้องต้นได้ไหมเขาไม่ดูอะไรให้เลยเขาให้หนูมานั่งรอตรงนี้ ตั้งนานแล้วด้วย
โอ้แล้วจะกลับไปรักษาที่สายไหมทำยังไงเนี่ยไม่เป็นไรพี่บอลเดี๋ยวดูอาการเบื้องต้นให้เขาก่อนนะ
ใช่ ค่ะ
ดูน้องก่อนเอาที่วัดไข้มาวัดไข้น้องก่อน
ปิดแมสลูกหน่อย
บาลนะครับ
ปิดแมสปิดหน้าหน่อยนิดนึง
คือ
แต่เดี๋ยวหนูจาม
ไม่รู้จะพูดอธิบายยังไง คือถ้าที่นี่ไม่รักษาเดี๋ยวเรากลับไปรักษาแถวบ้านเราก็ได้ครับเดี๋ยวให้พี่บอลลองไปคุยกับภูมิพลดูได้ไหมพี่บอล
ได้ครับ
เพราะเด็กไข้สูงขนาดนี้เนาะ
น้องเคยรักษาภูมิพลนะคะก่อนจะย้ายสิทธิ์
คือเดิมสิทธิ์อยู่ที่ภูมิพลใช่ไหมครับ
สิทธิ์เดิมอยู่มินบุรีค่ะแต่ก่อนพี่น้องเคยมีชักรอบนึงค่ะ
อืม ครับ
แต่รักษาภูมิพลนะ
ครับ นี่จริงๆผมไม่อยากจะให้
ก็แจ้งบอกแล้วว่าเขาเดิน
มาถึงว่า เนี่ยเขาโทรมาหาผมอยู่สายไหมเขาตีรถมาจากมงกุฎวัฒนะมาเพื่อแบบว่าติดอยู่ที่นี่แล้วเขานั่งเนี่ย2 ชั่วโมง
ก็รักษาไม่ได้ไม่รักษา
ไป
มันรักษาเขาปล่อยคุณนั่งคุณปล่อยเขานั่งอย่างนี้เหรอ ไม่คุณปล่อยเขานั่งอย่างนี้เหรอครับรักษา
ไปไม่เป็นไรไปเอาไปดูโรงพยาบาลที่นู่นก็ได้ปะ
รักษาปล่อยเขานั่งอย่างนี้ผมถามว่าเนี่ยสิทธิ์เขารักษาเขาอยู่นี่คุณไล่ไปสายไหม
ไปเอาไปที่สายไหมเถอะไปไม่มีประโยชน์เอาคนไข้ไปก่อน ไปเอาคนไข้ไปก่อนไป
ให้ก่อนพี่ refer กันก่อนไม่เป็นไร
โอเคครับเดี๋ยว เอาไปรักษาที่นู่นก็ได้ครับ
ดูตามรักษาตามสิทธิ์ก็ไม่รักษา
ไป เดี๋ยวเอาน้องไปรักษาที่สายไหมนะครับ พี่ต๋องลองประสานภูมิพลเบื้องต้นเอาน้องเข้า ER ให้คุณหมอดูก่อนก็ได้นะครับคือไม่มีเตียงไม่เป็นไรนะพี่ต๋องฝากดูหน่อยคือไม่มีเตียงไม่เป็นไรแต่ว่าให้คุณหมอดูน้องหน่อยว่าน้องมีอาการเป็นยังไงบ้างโคม่ามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยว เราตามเข้าไปเดี๋ยวผมไปดูอีกเคสหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็ขอไปดูอีกเคสหนึ่งก่อน เป็นเคสเด็กเหมือนกันนะครับเดี๋ยวว่าพี่ต๋องประสานภูมิพลเคสนี้หน่อยนะครับ
ไป ภูมิพล อ่ะพี่
หนูเช็ดแบบเนี้ยทั้งวันเลยนะพี่จนหนูไม่ไหวอะ
โอ้โห
จนเราตรวจน้ำลายไง
40 แล้ว
ไข้ 40
โอ้
ครับ
โห
ไข้40โอ้โห
ดูเด็กคนมากเลยดูดิ
เตือนไอ้นี่ตลอดเตือนนะ
ไข้40ป่ะเนี่ย
ตลอดเตือนครับ
โอ้โห ขนาดเช็ดตัวไข้40นี่สูงมากนะ
หน้าแดงหมดเลยเด็กตัวแดงเลยดูหน้าฉ่ำเลย
ตลอดเตือนอ่ะ
หน้าฉ่ำมากเลยน้องไม่มีแรงก็หายเย็นแล้วเอาอันนี้ต่อเลย
เดี๋ยว
อันนี้ช่างมันนี่อะไรเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
พี่บอลชุบน้ำเช็ดให้น้องเขาไป
แล้วเดี๋ยวเอาคูฟีเวอร์แปะหัวน้องก็ได้มีอยู่ แปะไปก่อนตาลอยเบื้องต้นก่อนตาลอยมากหน้าฉ่ำเลยดูดิ
เนี่ยหนูเช็ดแป๊บเดียวเนี่ยไข้ขึ้นอีกแล้ว
ตาลอยเลยแล้วก็หัวอากาศ